มีใครเป็นแบบพี่บ้างไหมคะ ที่บางทีเนี่ยก็ชอบทำงานเกินคำสั่ง ยิ่งลูกค้าเปิดช่องว่างให้เนี่ยพลาดไม่ได้เลย อย่างสัปทนคันนี้คุณลูกค้าบอกมาว่าขอแค่ระบายอ่ะให้ตรงตามแบบส่วนหลังคาสัปทนอาจจะสีเหลืองหรือชมพูก็ได้ คือแล้วแต่พี่เห็นตามความสมควรเลยขอแค่ให้ออกมาสวย ดูความน่ารักของคุณลูกค้าสิคะ เปิดช่องว่างให้พี่ด้วย คือไว้ใจให้พี่ออกแบบเองอะจากทีแรกนะคะ รูปทรงของสัปทนโบราณแบบนี้ลักษณะของผ้าเช็ดหน้าหรือผ้ารองใต้ยอดสัปทนเนี่ยจะต้องทำแบบผืนเดียวค่ะ แล้วก็มีลูกไม้เดินเส้นทั้ง4ด้าน เพียงแต่เปลี่ยนลูกไม้จากสีขาวให้เป็นสีเงินเพื่อให้เข้ากับชายระบาย ในความเป็นจริงอ่ะแค่นี้คือจบแล้ว คือพี่อู๋เนี่ยจะทำแค่นี้ก็ได้ยังไงลูกค้าก็ไม่ว่าเพราะลูกค้าไม่รู้เพราะถ้าตามที่เราประเมินไปเนี่ยจะต้องได้ผ้าเช็ดหน้าแค่เป็นแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะคือช่องว่างที่ลูกค้าเปิดไว้ให้ แต่ดูสิ่งที่พี่อู๋ทำเรียกว่าหาเรื่องค่ะ หาเรื่องเพิ่มต้นทุนให้ตัวเองทำให้งบเนี่ยบานปลายเข้าไปอีก ยังไม่พอนะคะ ต้องเสียเวลามานั่งออกแบบ การตัดเย็บเนี่ยแทนที่ทำผืนเดียวก็จะจบแบบง่ายๆ คือรู้สึกว่ามันไม่ได้ใจไงคะก็เล่นจัดทำสีสันซะเหมือนชายระบายเลย ถ้าบอกว่าเฉพาะส่วนผ้ารองใต้ยอดเนี่ยใช้ลูกไม้ไปเกือบ5 เมตรจะเชื่อไหมคะ ยังไม่พอแค่นั้นค่ะ